ทีนี้ต่อไปข้อควรทราบประการที่สอง ในหมวดที่หนึ่งคือกายานุปัสสนา ก็มีคำว่ากายสังขาร อย่างในคำว่า ศึกษาว่าจะผ่อนระงับกายสังขารหายใจเข้า แล้วก็เช่นเดียวกันกับหายใจออก แล้วต่อมาในหมวดเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานคือหมวดที่สอง ก็จะมี ข้อปฏิบัติ ที่ว่า ศึกษาว่าจากรู้ชัดจิตสังขารหายใจเข้าจากรู้ชัดจิตสังขารหายใจออก แล้วต่อมาก็มีว่า ศึกษาว่าจัก ผ่อนระงับจิตสังขารหายใจเข้า จากระงับจิตสังขารหายใจออก คำที่ยกมาให้สังเกตในที่นี้คือคำว่ากายสังขารและจิตสังขาร ก็เลยจะต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้นิดหน่อย เป็นพื้นฐานความรู้ที่จะไปทำความเข้าใจ ก็ต้องเริ่มจากคำว่าสังขารสังขาร ในที่นี้ใช้ในความหมายพิเศษ อย่างหนึ่ง แต่ตัวมันก็แปลเหมือนกันในที่อื่นคือคำว่าสังขารนั้นแปลว่าการปรุงแต่งหรือเครื่องปรุงแต่ง หรือสิ่งที่ปรุงแต่ง หรือบางครั้งก็แปลว่าสิ่งที่ถูกปรุงแต่ง สังขาร คือ การปรุงแต่งหรือสิ่งที่ปรุงแต่ง ในที่นี้ก็ใช้ในความหมายพิเศษที่เราเรียกว่าสังขารสาม แยกเป็นหนึ่งกายสังขาร สิ่งที่ปรุงแต่งกาย สองวจีสังขารสิ่งที่ปรุงแต่งวาจาหรือปรุงแต่งคำพูด แล้วก็สาม จิตสังขารสิ่งที่ปรุงแต่งจิต อันนี้คืออะไร ท่านก็ ให้ความหมายจำเพาะในที่นี้ว่า กายสังขารสิ่งที่ปรุงแต่งกายได้แก่ ลมหายใจนี่เอง ลมหายใจนั้นเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งกาย ทำไมจึงว่าลมหายใจเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งกาย เดี๋ยวอาจจะพูดกันนิดหน่อย ขอพูดต่อไปก่อนในความหมายข้ออื่น ทีนี้วจีสังขารสิ่งที่ปรุงแต่งวาจา หรือถ้อยคำท่านบอกว่าได้แก่วิตกและวิจาร วิตกและวิจารวิตกคือความคิดนึกนั่นเองความคิดนึกไตร่ตรองพูดง่ายๆไม่ใช่วิตกในภาษาไทยที่ว่าคุ้นกังวลอะไรต่างๆเป็นความคิด ถ้อยคำที่คนเราพูดนี่เราต้องพูดออกมาจากใจต้องมีการคิด ถ้อยคำก่อน ภาษานั้นเป็นเรื่องของสัญลักษณ์สัญลักษณ์ที่มาจากในใจ ทีนี้คนเราที่จะ พูดออกมาเป็นถ้อยคำนี้ก็ ต้องมีการคิดก่อน ความคิดนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าวิตกวิจารสิ่งที่ปรุงแต่งภาษาสิ่งที่ปรุงแต่งถ้อยคำ ก็คือวิตกและวิจารเพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่า วิตกวิจารเป็น วจีสังขารเป็นตัวปรุงแต่งวาจาหรือถ้อยคำ แล้วก็ อย่างที่สามจิตสังขารสิ่งที่ปรุงแต่งใจ ได้แก่ เวทนาและสัญญา เวทนาก็คือความรู้สึกสุขทุกข์และสัญญาความจำได้หมายรู้ ตอนนี้ก็จะพูดกันนิดหน่อยเรื่องกายสังขารจิตสังขารนี้ซึ่งมาปรากฏตัวอยู่ในหลักปฏิบัติอานาปานสติสิบหกขั้น เรื่องที่ว่าปรุงแต่งกายนี้ เราให้นึกถึงเรื่องอาหารก่อน อาจจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบ เรารับประทานอาหารอาหารนั้นแปลว่าสิ่งที่หล่อเลี้ยง อาหารโดยทั่วไปก็เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกาย หล่อเลี้ยงร่างกายกายจะเป็นอย่างไรโดยปกติแล้วก็มองไปในแง่ที่ว่าจะมีสุขภาพดีสมบูรณ์มันก็ต้องอาศัยอาหาร แต่นี้ในเวลานี้คนเริ่มมองเห็นมากขึ้นถึงว่าอาหารเนี่ยไม่ใช่เฉพาะว่า หล่อเลี้ยงให้ร่างกายแข็งแรงเติบโตเท่านั้นหรอก มันมีความหมายถึง แม้แต่ว่า เหมือนเป็นยาในตัวอยู่ด้วยหมายความว่าถ้าเรากินอาหารให้ถูกหลักแล้วก็ไม่ต้องอาศัยยา แม้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีการที่ว่ารักษาโรค โดยไม่ต้องใช้ยาคือใช้วิธีจัดอาหารเดี๋ยวนี้อย่างนี้ก็มีคือ เห็นความสำคัญของอาหารมาก อย่างบางคนถึงก็บอกว่า คนก็เป็นอย่างอาหารที่เขากิน ซึ่งอันนี้มีความหมายลึกลงไปถึงขนาดที่ว่าอาหารนี้มีอิทธิพลต่อสภาพจิตใจด้วยไม่เฉพาะร่างกายอย่างเดียว ร่างกายจะเป็นไปอย่างไร จะมีสุขภาพดีแข็งแรงเจริญเติบโตดีหรือไม่แม้แต่ลักษณะที่ว่าจะอ้วนจะผอมเป็นต้น ก็อาศัยอาหารที่รับประทานนี้ด้วย ผิวพรรณอะไรต่างๆก็มีส่วน แล้วก็ยังส่งผลไปถึงสภาพจิตใจด้วย อาหารที่รับประทานนี้จะทำให้คน มีจิตใจโน้มเอียงไปในทางที่มีความโกรธมีความ มีโทสะรุนแรงหรือว่ามีนิสัยยังไงยังไงมีส่วนอยู่ด้วยเพราะนั้นเดี๋ยวนี้ก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากขึ้น ทางพุทธศาสนาก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วในเรื่องของอาหารนี้ เรามีหลักเรื่องโภชเนมัตตัญญุตาความรู้จักประมาณในการบริโภค ให้บริโภคอาหาร โดยที่คำนึงถึงคุณค่าแท้ต่อชีวิตร่างกายให้มีความผาสุกไม่ใช่มุ่งการบำรุงบำเรออร่อยอร่อย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดโทษต่อร่างกายแล้วก็กินไม่รู้จักประมาณ หลักปฏิบัตินี้ก็เป็นการพิจารณาที่เรียกว่าศีลได้แก่ปัจจยสนิสิตศีลที่พูดมาแล้วในครั้งก่อนโน้น ก็รวมความว่าเรื่องอาหารนี้พุทธศาสนาก็เห็นความสำคัญแต่ว่า จัดวิธีปฏิบัติอยู่ในตอนที่ว่าด้วยศีล ทีนี้อาหารนั้นหล่อเลี้ยงร่างกายและมีอิทธิพลสำคัญ แต่ว่าสิ่งที่ มีอิทธิพลต่อร่างกายเนี่ย ก็อีกด้านหนึ่งที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้ก็คือลมหายใจ ลมหายใจที่เรา สูดอยู่ตลอดทุกเวลาเนี่ยที่เรา อยู่กับมันเป็นธรรมดามันมีมากจนกระทั่งเราไม่รู้สึก ก็เลยมองไม่เห็นความสำคัญมองข้ามไปซึ่งความจริงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิต จะว่าไปก็ยิ่งกว่าอาหารอีกอาหารเรายังอดได้ตั้งเจ็ดวันแปดวัน โยคีนะบางทีก็ บำเพ็ญโยคะ ทำสมาธิไปแล้ว มีอานุภาพกำลังจิตสูงบางทีอดอาหารไปถึงสิบห้าวันก็มี ก็มีข่าวว่าอย่างนั้น แต่ว่าลมหายใจนี้เรา กลั้นอดหรือว่าถูกบังคับบีบจมูกอะไรสัก ไม่กี่นาทีเราก็ตายแล้ว ลมหายใจนี่สำคัญมากทีนี้ลมหายใจนี่ ในชมพูทวีปหรืออินเดียนี่ มีการปฏิบัติชนิดที่แสดงถึงการให้ความสำคัญกับลมหายใจมาตลอด ถือว่ามีความสำคัญต่อสุขภาพ นอกจากต่อสุขภาพแล้วก็ยังมีความสำคัญในการ ทำ meditation ในทางการทำภาวนาทำสมาธิ ในการบำเพ็ญเพียรทางจิตของพวกโยคีซึ่งเราจะเห็นชัดในพวกโยคะ โยคะที่คนปัจจุบันนี้ฟื้นฟูกันขึ้นมา ให้ความสำคัญกับเรื่องการหายใจนี้มากถึงก็มีการควบคุมลมหายใจที่เรา เรียกว่าปราณยามะหรือปราณยาม การบังคับลมหายใจเขาก็จะมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเรื่องจริงเรื่องจัง นี่ก็เป็นเรื่องของ หลักการที่ ในลัทธิ โยคะได้ให้ความสำคัญไว้ แต่นี้ในทางพุทธศาสนาในเฉพาะกรณีนี้ต้องการเอาลมหายใจนี้มาใช้ในการเจริญภาวนา มากำหนด เพื่อจะรู้เข้าใจถึงความจริงเกี่ยวกับชีวิตเพราะฉะนั้น ถ้าใครจะเอาไปใช้ในแง่สุขภาพอะไรก็ไปเรียนเอาต่างหาก แต่ว่าเราจะเห็นถึงความสำคัญ ความสำคัญของ ลมหายใจ ที่มีต่อชีวิตที่ว่า เป็นตายนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าถึงแม้ในระหว่างที่เป็นๆนี่มันก็มีอิทธิพล ต่อร่างกาย ความเป็นไปในร่างกายนี้ เราจะเห็นง่ายๆความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเช่นว่าเวลาเราเหนื่อย เวลาเราวิ่ง หอบหรือว่าเดินขึ้นเขาเหนื่อยมาก ลมหายใจจะหยาบและแรงมาก ทีนี้เวลาเรา ทำอะไร ที่ ใช้พลังงานน้อย ลมหายใจก็จะละเอียดขึ้น อันนี้ทางด้านร่างกายชัดๆทีนี้ทางด้านจิตใจก็สัมพันธ์เช่นเดียวกัน ถ้าเรามีอารมณ์ไม่ดี จิตใจนี้ ก็จะมี อารมณ์พลุ่งพล่านเช่นอย่างตัวอย่างง่ายๆความโกรธคนที่มีความโกรธรุนแรงขึ้นมาลมหายใจจะแรงแล้วก็หยาบ นี่ถ้าจิตใจสบายยิ่งสบายเท่าไหร่ประณีตเท่าไหร่เนี่ยลมหายใจจะละเอียดละเอียดยิ่งขึ้น ดังนั้นในการปฏิบัติในทางกรรมฐานนี่ การทำอานาปานสติเนี่ย จะทำให้เราเห็นความละเอียดอ่อนของเรื่องลมหายใจชัด ถึงขนาดที่ว่าเมื่อ เจริญภาวนาไปจิตสงบมากๆเนี่ย ถึงขั้นที่ว่าลมหายใจละเอียดอ่อนมากมีเหมือนไม่มีรู้สึกเหมือนไม่มี ก็เรียกว่าต้องวิจัยจึงพบคล้ายๆว่าวิจัยนี่เป็นภาษาบาลีหมายความต้องค้นหาทีเดียว เหมือนกับว่าคนนั้นไม่หายใจแล้วใช้พลังงานน้อยมาก ฉะนั้นลมหายใจที่ประณีต ก็ทำให้อารมณ์ประณีต แต่ในทางกลับกันก็คือว่า อารมณ์ประณีตก็ทำให้ลมหายใจประณีตด้วย ความละเอียดอ่อนของทั้งสองอย่างนี้อิงอาศัยซึ่งกันและกัน ถ้าเรามีอารมณ์ไม่ดีใจคอไม่สบาย วิธีช่วยแก้อย่างหนึ่งก็คือว่าหายใจยาวๆให้สบายผ่อนลมหายใจให้สบาย อารมณ์นั้นก็จะบรรเทาลงเช่นอย่างกำลังความมีความโกรธ ถ้ามีความโกรธรุนแรงขึ้นมาถ้าได้สติวิธีหนึ่งก็คือว่าให้ผ่อนลมหายใจยาวๆแล้วความโกรธนั้นจะบรรเทาหรือหายไป อย่างน้อยความสบายใจก็เกิดมีขึ้นมา เช่นเดียวกับเรามีความเหนื่อยนี่ทางกายบ้างเมื่อกี้นี้ทางใจ ในทางกายถ้าเรามีความเหนื่อยหอบ ก็ให้ผ่อนลมหายใจยาวๆแล้วก็จะสบายขึ้น ก็ลมหายใจนี้ก็จะมีผลต่อร่างกายเป็นอันว่า มันมีความสัมพันธ์ที่เป็นอิทธิพลต่อกันเรื่องของลมหายใจกับสภาพร่างกายทั้งหมด พูดในแง่นี้ก็คือว่าลมหายใจนี้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย แล้วก็เป็นส่วนประกอบที่มีอิทธิพลต่อร่างกายทั้งหมดให้เรามองเห็นความสัมพันธ์ระหว่าง ส่วนย่อยของร่างกายที่เรียกว่าลมหายใจนี้กับกายส่วนใหญ่ เวลาเราพูดเป็นภาษาสั้นๆทางพระท่านใช้คำว่ากายเนี่ย หมายถึงส่วนประกอบของกายก็ได้ คือกายส่วนย่อยหมายถึงกายส่วนย่อยกับกายส่วนรวมเพราะฉะนั้นในบางกรณี คำว่ากายเนี่ยมาพูดมาก่อนว่าลมหายใจแล้วก็หมายถึงกองลมหายใจหรือลมหายใจนั่นเองเป็นกายก็คือเป็นกายย่อย อยู่ในกายใหญ่ที่เป็นตัว ระบบของร่างกายที่มองเห็นทั้งตัวนี้ เอาแล้วทำความเข้าใจกันว่าบางครั้งท่านใช้คำว่ากายในความหมายว่ากายย่อยคือลมหายใจซึ่งเรากำหนดในที่นี้ เป็นส่วนหนึ่งของกายใหญ่ และก็กายนี้กายย่อยนี้มีส่วนสำคัญที่เป็นอิทธิพล ที่เราเรียกว่ามีการปรุงแต่ง มีอิทธิพลต่อกายส่วนใหญ่ด้วยทั้งในแง่ความเป็นความตายของชีวิตทั้งในแง่ของสภาพร่างกายเช่นการบังคับทำให้ สภาพร่างกายนี้มันประณีตขึ้นหรือหยาบลงถ้าว่าลมหายใจหยาบก็ทำให้สภาพร่างกายหยาบไปด้วยลมหายใจละเอียดก็ทำให้สภาพร่างกายละเอียด ความเหน็ดเหนื่อยก็สามารถบรรเทาด้วยการ รู้จักผ่อนลมหายใจและมีอิทธิพลตลอดไปจนถึง สิ่งที่คนไทยเรียกว่าอารมณ์ซึ่งไม่ใช่ภาษาธรรมะคือสภาพจิตใจนั่นเอง สภาพจิตใจที่มีความโกรธมีอารมณ์พลุ่งพล่าน มีความคิดรุนแรงต่างๆมีผลออกมาทาง ลมหายใจและลมหายใจถ้าหากว่าปรับ ก็มีอิทธิพลกลับไปสู่สภาพจิตใจด้วย อันนี้ก็ในระยะสั้นเราก็ยังมองเห็นอิทธิพลกันอย่างนี้ส่วนในระยะยาวผลต่อชีวิตร่างกายจิตใจจะเป็นอย่างไรนั้นก็จะยังไม่พูดในที่นี้ แต่ว่ารวมความก็คือลมหายใจนี้ปรุงแต่งกาย เมื่อลมหายใจนี้ปรุงแต่งกายสภาพร่างกายนั้นก็ไปมีอิทธิพลต่อจิตใจขั้นหนึ่งที่เราบอกว่าลมหายใจมีอิทธิพลต่อจิตใจนั้นก็คือว่า มันมีอิทธิพลต่อสภาพร่างกายก่อนและสภาพร่างกายก็มีอิทธิพลต่อสภาพจิตใจในทางกลับกันก็ สภาพจิตใจก็มีอิทธิพลต่อสภาพร่างกายและสภาพร่างกายก็มีอิทธิพลกลับมาสู่สภาพลมหายใจด้วย อันนี้อันนี้ก็ขอผ่านไปให้เข้าใจกันว่าคำว่ากายสังขารสิ่งปรุงแต่งกายในที่นี้ ก็คือลมหายใจนั่นเอง ต่อไป อย่างที่สองที่ปรากฏขึ้นมาในตอนเวทนานุปัสสนาก็คือคำว่าจิตตสังขาร ก็สิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจซึ่งเมื่อกี้ได้บอกแล้วว่าได้แก่เวทนาและสัญญา เวทนาและสัญญาเป็นตัวปรุงแต่งจิตใจอย่างไรก็คิดว่าเห็นได้ไม่ยากเคยพูดมาแล้วว่าเวทนาเนี่ยเป็นตัวอิทธิพลต่อสำคัญต่อสภาพจิตใจของมนุษย์ อย่างที่เห็นง่ายๆเวทนาที่สบาย ก็ทำให้ มีอิทธิพลต่อสภาพจิตใจเช่นเกิดความไม่พอใจ ไม่สบายก็ไม่ชอบใจเกิดความเกลียดชังเกิดความโกรธเกิดโทสะ ถ้าว่า เวทนานั้นเป็นสุขสบาย ก็มีอิทธิพลต่อจิตใจทำให้เกิด ความสุข และเกิดความชอบใจเกิดความปรารถนาอยากได้ แล้วก็มีผลต่อความคิดนึกอะไรต่างๆต่อไปมากมายเพราะฉะนั้นเป็นตัวปรุงแต่งจิตใจที่สำคัญ อย่างที่ถึงขนาดพูดว่าที่เราดิ้นรนทำอะไรกิจกรรมต่างๆกันเนี่ยตัวเวทนาเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่มัน มากำกับหรือมันมากระตุ้นเราให้เราไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นตลอดจนกระทั่งว่ามันเป็นเป้าหมายของชีวิตหรือกิจกรรมของมนุษย์ว่า เราทำอะไรต่างๆนี้ก็เพื่อว่าจะแสวงหาเวทนาที่เป็นสุข แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงหนีเวทนาที่เป็นทุกข์ เวทนาปรุงแต่ง จิตใจ ทำให้เกิดความปรารถนาทำให้เกิดความรักความชอบความชังความเกลียดความกลัว อันนี้ในนี่นี่เป็นเรื่องในกรณีที่ว่า เราไม่ได้บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้ฝึกหัดตน ถ้าเรามีการศึกษาฝึกหัดตนเราก็อาจจะกลับในทางตรงข้ามคือแทนที่จะให้เวทนามาเป็นตัวอิทธิพลบังคับจิต เราก็กลับไปบังคับเวทนาหรือควบคุมเวทนาให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ซึ่งก็เป็น แนวปฏิบัติในอานาปานสตินี้ด้วย ส่วนสัญญานั้นก็ชัดเช่นเดียวกัน สัญญา ก็เป็นตัวที่ มีอิทธิพลปรุงแต่งจิตคือการกำหนดหมาย สำคัญหมายไว้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เช่นเราสำคัญมั่นหมายว่า น่ากลัวน่าเกลียดหรือว่าสวย เรา จำหมายไว้ว่าอย่างนั้นถ้าเราจำหมายไว้ว่าอย่างนี้สวยเราไปเจอเข้าเราเห็นมันก็ปรุงแต่งจิตใจของเราไปในทางที่จะปรารถนาอยากได้ ถ้าเราจำหมายสิ่งนั้นไว้ว่าน่าเกลียด มันก็จะมีอิทธิพลต่อจิตใจให้เกิดการปรุงแต่งไปอีกอย่างหนึ่ง หรือว่า สิ่งทั้งหลายที่เรา ปฏิบัติต่อมันเนี่ยก็เกิดจากการจำหมายไว้อย่างนั้น หรือว่าเราชอบสัตว์ประเภทนี้เราก็จำหมายไว้ว่าสัตว์นี้น่ารักแต่อีกคนหนึ่งว่าจำหมายว่าเป็นสัตว์ที่ไม่น่ารักทั้งๆที่สัตว์ตัวเดียวกัน มันก็เมื่อไปพบเห็นสัตว์ตัวเดียวกันนี้ ไอ้ความสำคัญหมายหรือจำหมายไว้นี้ก็จะมีอิทธิพลต่อจิตใจของผู้นั้นขึ้นมาทันที ทำให้เขาคิดไปคนละอย่างแล้วก็แสดงออกคนละอย่างเพราะฉะนั้นสัญญานี้ก็เป็นตัวปรุงแต่งจิตที่สำคัญ ตกลงว่าเวทนาและสัญญานี่แหละ เป็นตัวปรุงแต่งจิตที่เรียกว่าจิตสังขาร เฉพาะในอานาปานสติสูตรนี้ท่านไม่ได้ยกสัญญาขึ้นมาเป็นตัวเด่น ท่านเอา เวทนาเป็นตัวเด่นในที่นี้เอาเฉพาะเวทนา และเวทนาที่พูดในที่นี้จะได้แก่ปีติและความสุข ก็ เรื่องปีติสุขก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องทำความเข้าใจเดี๋ยวจะพูดต่อไปให้รู้ว่า ในอานาปานสติสิบหกขั้นเนี่ย ที่พูดถึงเรื่อง จิตสังขารสิ่งที่ปรุงแต่งจิตเนี่ยในที่นี้ยกเอาเวทนาขึ้นมาเป็นตัวเด่นแล้วก็เวทนาในที่นี้ก็หมายเอาปีติและความสุข ทำความเข้าใจกันไว้ก่อนอย่างนี้ส่วนวจีสังขารได้พูดไปแล้วว่าได้แก่วิตกวิจารเป็นระบบของสัญลักษณ์ ที่ว่ามาคิดปรุงขึ้นในจิตใจเป็นถ้อยคำในใจแล้วพูดจากใจออกมาเป็นคำพูดทางปากอีกทีหนึ่ง ก็แปลว่าเรามีครบแล้วสังขารสามกายสังขารสิ่งที่ปรุงแต่งกายได้แก่ ลมหายใจ วจีสังขารสิ่งที่ปรุงแต่งวาจาได้แก่ วิตกวิจารความคิดนึกไตร่ตรองและก็ จิตสังขารได้แก่สัญญาและเวทนาในที่นี้หมายเอาเวทนาคือปิติและความสุขที่เราเจาะจงจะจัดทำให้มีขึ้น ก็ขอผ่านเรื่องนี้ไปก่อน